สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้สาวหลาจะพาทุกคนมาทำเมนูโปรดของใครหลายๆคนนั่นก็คือขนมจีนน้ำยาแกงไก่นะคะเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆส่วนผสมและวิธีการทำเดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมนู วัตถุดิบ
ของเราอย่างแรกก็จะเป็นน่องไก่ติดสะโพกนะคะขาไก่แล้วก็ปีกไก่นะคะทุกอย่างมาขยำกับเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆรอบนะคะเพื่อล้างกลิ่นคาวของเขาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาสับไก่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาขาไก่เนี่ยไปต้มกับตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือนะคะเราจะต้มขาไก่ของเราให้สุกแล้วก็เปื่อยดีนะคะระหว่างที่รอให้ขาไก่ของเราสุกเดี๋ยวเราจะมาต้มเครื่องสำหรับทำน้ำยากันเลยค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะคะสำหรับพริกแห้งความเผ็ดตามชอบเสร็จแล้วใส่พริกเม็ดใหญ่เพื่อเพิ่มสีสันให้กับน้ำยานะคะแล้วก็ตามด้วยกระชายนะคะเปิดไฟให้หม้อของเราเดือดพอหม้อของเราเริ่มเดือดก็จะใส่น่องไก่ติดสะโพกลงไปนะคะในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเลือกใช้เป็นอกไก่ก็จะดีมากๆนะคะแต่สาวหลาไปหาที่ตลาดแล้วไม่มีเนื้ออกไก่ก็เลยได้เป็นน่องไก่ติดสะโพกมาแทนค่ะเนื้ออกไก่เนื้อเขาก็จะเยอะมากกว่าส่วนอื่นๆนะคะถ้าเกิดว่าได้เนื้ออกไก่มาทำน้ำยาเนี่ยน้ำยาของเราก็จะได้ฟูนะคะแล้วก็จะทำให้น้ำยาของเราข้นและก็อร่อยด้วยค่ะในระหว่างนั้นก็มาเตรียมหั่นผักเอาไว้รอนะคะก็จะมีถั่วฝักยาวกะหล่ำปลีนะคะตามด้วยใบโหระพาต้นหอมผักต่างๆเอามากินคู่กันอร่อยมากๆก็มาดูในส่วนของหม้อต้มเครื่องของเรานะคะเราจะแยกน้ำกับเนื้อของเขาออกมาแบบนี้เสร็จแล้วก็นำทุกอย่างเนี่ยเอาไปใส่ในครกแล้วก็ตำรวมกันให้ละเอียดนะคะนี้ถ้าไม่สะดวกตำก็ปั่นก็ได้ค่ะสาวหลาชอบตำเอามากกว่านะคะพอตำทุกอย่างละเอียดได้ที่ก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะแล้วก็ตำรวมกันต้มเครื่องก็ยังเก็บไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำน้ำยาค่ะพอเราตำทุกอย่างละเอียดแล้วตั้งหม้อเลยค่ะใส่เครื่องที่เราตำลงไปตามด้วยหัวกะทิ250
นำทุกอย่าง ในระหว่าง เสร็จ ไก่ ถ้าเป็นเนื้อ เสร็จแล้ว ตอน ส่วนน้ำ
ml นะคะเครื่องต่างๆให้เข้ากันกับหัวกะทิจนกะทิของเราแตกมันและเครื่องของเราส่งกลิ่นหอมนะคะจนเครื่องของเราแตกสีแล้วก็หัวกะทิของเราแตกมันก็จะใส่หางกะทิลงไป250
ผัด ผัด
ml นะคะตามด้วยน้ำล้างครกแล้วก็ตามด้วยน้ำต้มเครื่องลงไปค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มปรุงรสใส่น้ำปลาร้าลงไปปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อย
เสร็จ ใส่
ผงชูรสลงไปตามชอบตามด้วยน้ำปลานิดนึงนะคะปรุงจืดๆเอาไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเรามาเติมเพิ่มได้อีกค่ะนี่แหละค่ะคือการผิดพลาดในการทำน้ำยาแกงไก่ของเราสาวหลาลืมเอาไก่เนี่ยไปผัดกับเครื่องแกงในขั้นตอนแรกนะคะก็ใส่ไปในขั้นตอนนี้เดี๋ยวครั้งหน้าสาวหลาจะมาแก้ตัวใหม่นะคะใส่ไก่ลงไปแล้วก็จะเคี่ยวไก่ของเราให้สุกแล้วก็เปื่อยดีนะคะพอไก่ของเราสุกแล้วก็เปื่อยดีก็จะใส่ขาไก่ที่เราต้มมาไว้ก่อนหน้านี้ลงไปค่ะแล้วสาวหลาจะเพิ่มความหอมด้วยการบุบกระชายให้พอแตกใส่ลงไปนะคะตามด้วยใบมะกรูดฉีกแล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยการใส่พริกลูกโดดใครชอบเผ็ดมากใส่มากใครชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ
และนี่ พอเราใส่ เสร็จแล้ว
คนทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมแล้วก็ปรับรสชาติได้ตามชอบ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็จะตบท้ายด้วยต้นหอมลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันสักเล็กน้อย ขั้นตอนนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ไปค่ะทุกคน อดใจไม่ไหวแล้ว หิวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินขนมจีนน้ำยาแกงไก่กันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ทำกินในครอบครัว หรือจะทำกินกับเพื่อนก็อร่อยดีนะคะ และที่สำคัญกินหลายๆ คนแย่งกันกินยิ่งอร่อยเลยค่ะ มีผักแกล้มเยอะๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมเอาเมนูนี้ไปทำกินด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สาวเหลาต้องขอตัวลาทุกคนไปกินขนมจีนน้ำยาแกงไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ